สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยครับ ผมหมอณัฐวัฒน์นะครับ วันนี้ก็ชี้โชคกันหน่อยนะฮะในวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ ของชาวราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์ของท่านนะครับ ตำแหน่งดวงดาวนะฮะสีน้ำเงินก็คือวงในนะฮะสีแดงก็คือวงนอกนะฮะหรือก็เรียกว่าในนวางนะครับผมการอ่านค่า อีกแบบหนึ่งนะครับ มาดูกันหน่อยนะฮะในเรื่องของการชี้โชคชาวราศีสิงห์นะครับแล้วก็ เอาดวงดาว มาแทนค่าในการเสี่ยงโชค นะครับแล้วก็พยายามผมคลิปนี้ผมพยายามแบบพยายามจับเอาดวงดาวมาเป็นชุดด้วยนะฮะแบบสามตัวหรือสามดวงดาวนั่นแหละครับ มาดูกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ดาวพุธก็อยู่ในเรือนการเงินของคุณอยู่แล้วนะครับ ดาวพุธอยู่ในเรือนการเงินของคุณอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ในระหว่างก็อยู่นู่นนะครับ เล็งไปนะฮะเล็งกับตัวชะตาในระหว่างนะฮะก็สัมพันธ์กับในในส่วนแบบว่าการร่วมร่วมงานนะฮะหรือธุรกิจนะครับ อิทธิพลการเงินแล้วก็โยกกับ โยกโยกกับราหูอยู่แล้วใช่ไหม โยกกับราหู คือภพการงานของคุณอยู่แล้วใช่ไหม ความหมายฮะแต่ว่าดาวศุกร์เนี่ยแหมไปวินาศซะอย่างนั้นใช่ไหม คำว่าวินาศคืออะไรใช่ไหมครับผมในเรื่องของงานงานสัมพันธ์ในเรื่องที่ทางใช่ไหมฮะ บางท่านเนี่ย เกี่ยวเรื่องที่ทางได้ไหมได้เหมือนกันนะฮะการริเริ่มการริเริ่มเพราะว่าจะมีการริเริ่มหรือการปรับเปลี่ยนสังเกตว่าดาวพุธะเนี่ยหลายๆดวงเนี่ยจะไปอยู่แบบในภพ ในนวางของพิจิกนะ ทั้งดาวเกตดาวเสาร์ดาวพฤหัสสังเกตว่าดาวใหญ่ๆคือดาวพฤหัสและดาวเสาร์จะกินกินเวลามากกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันต้องแบบว่า ต้องใช้เวลาถูกต้องไหมฮะแต่ถ้าดาว ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์กินเวลาปุ๊บปับเองนั้นเนื้อเรื่องเนี่ยจะต้องวิเคราะห์แบบ รวดเร็วใช่ไหมฮะแต่บางอย่างในเรื่องการย้ายที่ทางที่อยู่มันก็ต้องกินเวลานานนะฮะ ในความหมาย มาดูกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้ถ้าเรามองดาวพุธนี่เด่นไหมก็เด่นนะฮะเด่นอยู่เพราะว่า เป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรของคุณนะครับ ดาวพุธนะฮะ พุธอยู่ที่ไหน เรามองดาวพุธว่าการเงินของเราเราก็ต้องมองว่าเอ๊ะมันจะได้หมายเลขอะไรนะฮะตอนนี้ดาวพุธอยู่ในเรือนเกษตรแล้ว แล้วก็ไปอยู่ฟากนู้นนะฮะเก้านี่เล็งมา เก้านี่เล็งมานะฮะ หนึ่งกับสองเนี่ยก็กุมคุณอยู่นะครับ กุมคุณอยู่นะครับ ศุกร์นี้วินาศจริงๆแล้วเนี่ยศุกร์วินาศเนี่ยเราจะต้องมาโยกกับ พุธด้วยนะ โยกกับพุธด้วย เป็นรายได้ไม่เปิดเผยลับๆอย่างนี้ได้เหมือนกันแต่ดาวศุกร์ไม่ตีว่าหมายเรื่องความรักได้เหมือนอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละครับผมหมายเลขหรือดวงดาวของคุณนะฮะ สังเกตหน่อยนะครับว่าดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรด้วยช่วงนี้ปุตตะใช่ไหม ปุตตะ หรืออาศัยคนอายุน้อยกว่านะครับแต่ตำแหน่งนี้ก็ไปสัมพันธ์กับ อังคารตรีโกณของคุณนะตำแหน่งหน้าที่การงานในความหมายถ้าเราอ่านค่านะครับ สำหรับชาวราศีสิงห์ หมายเลขนะฮะ มีดาวกระจุกหลายๆตำแหน่งนี้ ไปโฟกัสเรื่องที่ทางนะฮะ นั้นบางท่านเนี่ย เบอร์บ้านเบอร์รถเนี่ยท่านก็ติดไว้หน่อยนะครับติดไว้หน่อย ติดไว้หน่อยแล้วกันนะครับ หมายเลขของคุณเนี่ย ผมจะยึดนะฮะก็คือหมายเลขสี่ก่อนหรือดาวพุธนะฮะเพราะอยู่ในเรือนการเงินคุณนะครับเราตามดาวพุธนะฮะ ดาวพระเนี่ยมีดาวอะไรอยู่ไม่มีนะฮะเห็นไหมดาวราพะไม่มีนะฮะ เราได้พุธมาพุธอยู่นี่นะครับในระหว่างเขาอยู่นี่ นะครับก็ไปเจอดาวเกตนะครับเกตเร็งนะฮะในด้านหุ้นส่วนและคู่ครองความรัก เราได้แค่บทบาทดาวพุธเริ่มต้นก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ดาวที่จะ ใกล้กันหรือจะเข้ามาก็คือดาวอาทิตย์จะย้ายจะย้ายคาบเกี่ยวกัน สิบหก สิบเจ็ดจะย้ายนะ แล้วก็เชื่อมต่อกับดาวจันทร์อยู่แล้วเขาจะเชื่อมต่อกันเห็นไหมอันนี้โยกกัน นะฮะของคุณ หมายเลขดวงดาวคุณจะเมนหลักพุธไว้ก่อนนะฮะแล้วคุณจะตามไปหมายเลขอะไรก็ได้นะฮะก็คือ อาทิตย์ อาทิตย์จันทร์นะแล้วก็ศุกร์นี่มาโยงอย่างนี้กัน ของคุณนะครับ ชุดหนึ่งนะครับผมแต่อย่าลืมนะครับว่า ของคุณเป็นดาวธาตุไฟนะฮะชาวราศีสิงห์ ชุดตีโกนเนี่ยผมยัง ผมยังแบบว่า ต้องมีความสัมพันธ์กันนะเพราะว่าธาตุไฟอังคาร นะครับอาทิตย์ก็ธาตุไฟพฤหัสก็ธาตุไฟเป็นเจ้าเรือนเกษตรสามดวงเนี่ยชุดนี้นี่ เข้าใจนะครับว่ามันเป็นชุดตีโกนแต่มันจะตรงตัวเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าก็ไม่ทิ้งประเด็นนะฮะอันนี้จะไม่ทิ้งประเด็น นะครับบอกไว้ก่อน แล้วก็ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสติดกันอยู่แล้วนะฮะช่วงนี้ใกล้กัน แต่ว่าไปอยู่ในระหว่างพิจิก ของตัวคุณนะบางท่านได้ตำแหน่งโยกย้ายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ในความหมายนั้นนะนั่นแหละครับผมของคุณนะฮะในเรื่องเงินเงินเข้ามาด้วย นั้นเลขคุณมีแค่นี้นะสรุปนะครับผม แค่นี้พอ จะหนีกันไม่ไม่ค่อยหนีกันนะฮะทั้งสามสี่ราศีเนี่ยหมายเลขนะฮะ เอนี่ถ้าออกมา ตรงหมดนี่ทั้ง หลายๆราศีนี่ก็ถูกหลายๆราศีเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นแนวนะฮะ ติดอย่างเดียวติ่งหนึ่งเอาติ่งหนึ่งหน่อยติ่งหนึ่งก็คือคือเกต ติ่งหนึ่งคือเกต นะฮะคือเกตเกตเขาอยู่เกตเขาอยู่บ้านราหู ราหูก็มาโยกกันอยู่แล้ว คุณจะหนีไม่พ้นเลยเนี่ยขายขายกันนะฮะแต่ว่าต่างกันก็ตัวแปรเนี่ยดาวเกตเข้ามาเห็นไหมฮะดาวเกตเข้ามา ดาวเกตใช่ไหมแล้วคุณจะเล่นแบบสี่ก็ได้สี่เก้าเก้าสี่ สี่แปดเพราะเกตอยู่บ้านดาวราหูเห็นไหมฮะอืม แต่เลขนี้ถ้าเป็นเกตตีความหมายเบิ้ลก็ได้นะครับ เบิ้ลในที่นี้จะเป็นแบบ อ่าสี่แปดสี่อ่ะอย่างนี้ก็ได้ นั่นแหละครับผมของคุณนั่นเลขของคุณจะมีประมาณเท่านี้นะ แต่ถ้าเกิดคุณจะจับเลขอันนี้จะต้องใกล้กันหมดระหว่างนี้เห็นไหมฮะใกล้กันหมดแล้วก็มาเชื่อมกันตรงนี้แต่ถ้าเกตเนี่ยมาทางนี้แล้วก็ไปทางนี้นะฮะไปทางนี้เขาจะไปทางนี้กัน เขาจะไปทางนี้นะฮะต้องตีความเข้าใจด้วยนะครับเขาเรียกว่า ทิศทางของดวงดาวนะฮะมุมดาวอะไรอย่างนี้นั่นแหละครับผม ของชาวราศีสิงห์ โอกาสและการเสี่ยงโชคเนี่ยโดยภาพรวมของชาวราศีสิงห์ในวันที่สิบหก กันยาแล้วก็วันวันที่หนึ่งตุลานะฮะ ถ้าดาวศุกร์ย้ายมานะฮะดาวศุกร์ย้ายมาด้วย ดาวดาวที่แบบถ้าศุกร์มาเนี่ยค่อนข้างดีนะฮะศุกร์กุมแล้ว ทั้งหลายๆดวงแล้วก็ดาวหลายๆดวงก็จะอยู่ในเรือนการเงินด้วยนะฮะนั้นหมายความว่า ตุลาเนี่ยก็มีโอกาสมากกว่าเปรียบเทียบนะฮะเปรียบเทียบในวันที่สิบหก กันยากับหนึ่งตุลานะฮะเพราะว่าดาวจะไปอยู่ในเรือนการเงินมากกว่าอันนี้เป็นต้นนี่แหละครับผมตรงนี้นะครับ อ่ะคลิปนี้สั้นๆและก็เป็นแนวทางนะฮะให้ท่านไปคิดและวิเคราะห์ส่วนหนึ่งแล้วกันนะในการเสี่ยงโชค ให้กับชาวราศีสิงห์และคณะราศีสิงห์นะครับ วันนี้ก็น่าจะเสร็จสิ้นแค่นี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ